พ่อไม่ให้เราดูเราจะหลอกพ่อ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เอา
เราจะให้อ่านตอนนี้รอแป๊บเดียว
ไม่มันก็เลยถึงโรงเรียนก่อนเนอะ
ยังไม่ถึงหรอก
ถึงไม่ถึงหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ย
ถึง ถึงนิดเดียวแล้วเนี่ย
เอาวันนี้วันอะไรวันตรุษอะไร
นั่นแหละ
เขาขวัญเลยว่า
วันนี้มาคิดยิ้ม
วันนี้มันขี้เตะ
อย่าวิ่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดินก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ เอาไม้ตีเลยวันนี้ ตอนนี้ล่ะอย่าพึ่งนะหนึ่งนาทีขอหนึ่งนาที ขอหนึ่งนาทีก่อน
จริงนะ
เข้ามาทางหน้ามา เออหนึ่งนาทีแป๊บเดียวจะให้ดูแล้วนี่ เอาให้ดูชุดสวยๆก่อน จะวิ่งทำไมเนี่ยยังไง
ออกกำลังกาย
เอาให้เขาเจ้าดูก่อน